ครูครับขอหุ้นสักตัวหนึ่งครับอยากอ่ะหุ้นปตทนึกอะไรไม่ออกบอกปตทที่ 67 นะรายได้ของปตท 3.1 ล้านล้านกำไรสุทธิ 90,000 ล้านบาทเขาจะเอากำไรสุทธิมาหารจำนวนหุ้นสามัญของปตทจะได้สิ่งที่เรียกว่า earning per share กำไรต่อหุ้นนะคะถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของหุ้นปตท 1 หุ้น คุณจะมีกำไรต่อหุ้น 3.15 บาท ส่วนนี้คือของคุณนะกำไรคือส่วนของผู้ถือหุ้น เขาเอากำไรเนี่ยแหละเอามาปันผลให้กับนักลงทุนเป็นเงินมูลค่ารวม2บาท10 ตังค์ต่อหุ้นนะเราโชว์ว่าคุณได้รับผลตอบแทนจากเงินปันผลเท่าไหร่เนี่ยเขาจะเอาเงินปันผล 12 เดือนที่ผ่านมาเนาะหารด้วยราคาของหุ้นณวันนั้นๆนะไม่ใช่ราคาหุ้นที่คุณซื้อด้วยนะ ราคาหุ้นณวันนั้นๆนะเพราะตลาดไม่รู้หรอกคุณซื้อเท่าไหร่นะต่อให้วันนั้น 31แต่คุณซื้อได้ 30อะนะไออัตราผลตอบแทนของเงินปันผลคุณก็ไม่เท่ากับสิ่งที่ตลาดหารมาให้คุณแล้วนะปันผล2บาท10นะซื้อ 31.5อ่ะอัตราส่วนผลตอบแทนของเงินปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ปัดปัดไปค่ะ 6.67%ถ้าสมมุติว่าปีหน้าปตทยังทำ performance นะยังทำปันผลได้เท่าเดิมเนาะคุณซื้อปตทวันนี้ 31.5 บาทอะผลตอบแทนของเงินปันผลคือ 6.67%ครับอยากได้ปันผลคิดอะไรไม่ออกบอกปตทไปนะครูไม่อยากจะพูดหุ้นที่มันมีการแกว่งตัวอะไรมากกว่านี้นะเพราะเวลาไม่ได้ปันผลก็มาด่าครูอีกนะแล้วครูก็ไม่ได้อะไรนะดังนั้นเนี่ยเวลาคุณถามในไลฟ์ส่วนกลางแบบนี้นะคุณก็จะได้รับหุ้นที่มัน plain ๆแบบนี้แหละนะหุ้นที่มันรอดง่ายอะนะปตทนะรอดง่ายนะคะ